จากกรณีของผู้กำกับฉายาเจ้าพ่อหนังแอคชั่นและศิลปินแห่งชาติ ฉลอง ภักดีวิจิตรวัย 93 ป่วยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแฟนๆ ต่างเป็นห่วงและส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก ล่าสุดแก้วบุญจิรา ภักดีวิจิตรลูกสาวได้เปิดเผยและอัปเดตอาการป่วยของคุณพ่อกับมติชนออนไลน์ ว่าเริ่มจากคุณพ่อทานอาหารได้น้อยและมีอาการปวดหัวเลยไปตรวจเช็คที่โรงพยาบาลทำให้เจอเรื่องของติดเชื้อทางปอดเลยต้องให้ยารักษาที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา ตอนนี้อาการฟื้นตัวขึ้นจากตอนแรกๆที่เข้าโรงพยาบาลแล้ว แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานานเพราะคุณพ่ออายุเยอะแล้ว คุณหมอก็ต้องค่อยๆ ให้ยารักษาเพราะจะมีภาวะแทรกซ้อนนู่นนี่เข้ามาได้ประมาณนี้ ถึงวันนี้ก็คงต้องดูอาการวันต่อวันค่ะ ด้วยอายุที่มากแล้วก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ ตอนนี้ให้ยาฆ่าเชื้อเป็นหลักแล้วก็ยาตามอาการอื่นๆ เธอบอกอีกว่า คุณพ่อพูดคุยได้แต่ก็จะมีหลับเพราะฤทธิ์ยาด้วย พูดคุยได้แต่อาจจะไม่ได้รวดเร็วเท่าสมัยก่อนค่ะซึ่งโดยปกติแล้วเธอบอกอีกว่าคุณพ่อไม่มีโรคประจำตัวอะไรที่รุนแรง เพราะว่ารักษาสุขภาพมาตั้งแต่นานแล้ว แต่ก็จะมีโรคทางลำไส้บ้าง แต่จะมีช่วงหลังๆ ติดเชื้อทางปอดเลยต้องแอดมิดโรคปอดก็ไม่ใช่โรคประจำตัวเพิ่งมาเจอช่วงนี้จากกรณีของผู้กำกับฉายาเจ้าพ่อหนังแอคชั่นและศิลปินแห่งชาติ ฉลอง ภักดีวิจิตรวัย 93 ป่วยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแฟนๆ ต่างเป็นห่วงและส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก ล่าสุดแก้วบุญจิรา ภักดีวิจิตรลูกสาวได้เปิดเผยและอัปเดตอาการป่วยของคุณพ่อกับมติชนออนไลน์ ว่าเริ่มจากคุณพ่อทานอาหารได้น้อยและมีอาการปวดหัวเลยไปตรวจเช็คที่โรงพยาบาลทำให้เจอเรื่องของติดเชื้อทางปอดเลยต้องให้ยารักษาที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา ตอนนี้อาการฟื้นตัวขึ้นจากตอนแรกๆที่เข้าโรงพยาบาลแล้ว แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานานเพราะคุณพ่ออายุเยอะแล้ว คุณหมอก็ต้องค่อยๆ ให้ยารักษาเพราะจะมีภาวะแทรกซ้อนนู่นนี่เข้ามาได้ประมาณนี้ ถึงวันนี้ก็คงต้องดูอาการวันต่อวันค่ะ ด้วยอายุที่มากแล้วก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ ตอนนี้ให้ยาฆ่าเชื้อเป็นหลักแล้วก็ยาตามอาการอื่นๆ เธอบอกอีกว่า คุณพ่อพูดคุยได้แต่ก็จะมีหลับเพราะฤทธิ์ยาด้วย พูดคุยได้แต่อาจจะไม่ได้รวดเร็วเท่าสมัยก่อนค่ะซึ่งโดยปกติแล้วเธอบอกอีกว่าคุณพ่อไม่มีโรคประจำตัวอะไรที่รุนแรง เพราะว่ารักษาสุขภาพมาตั้งแต่นานแล้ว แต่ก็จะมีโรคทางลำไส้บ้าง แต่จะมีช่วงหลังๆ ติดเชื้อทางปอดเลยต้องแอดมิดโรคปอดก็ไม่ใช่โรคประจำตัวเพิ่งมาเจอช่วงนี้